นี่เป็นการประชุมสภากรุงเทพมหานคร สมัยประชุมสามัญสมัยแรก ครั้งที่ 10 รายงานผลการดำเนินการตามมติ ของท่าน กิตติพงศ์ เรื่องขอให้กรุงเทพมหานครพิจารณาขยายการให้บริการจุดบริการ ด่วนมหานคร ให้ครอบคลุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่ง สำนักงานเลขานุการสภาได้สำเนาเรื่องดังกล่าวส่งให้สมาชิกสภาทุกท่าน ล่วงหน้าแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมมีมติรับรองรายงานการประชุมสภากรุงเทพมหานคร ทราบล่วงหน้าแล้วนะครับ ซึ่งทางคณะกรรมการตรวจรายงานการประชุม ได้ตรวจเป็นที่เรียบร้อย กระทู้ถาม วันนี้มีด้วยกัน 3
การซื้อรถดีเซลเนี่ย มันเลยอาจจะทำให้เกิดการล่าช้าผมเลยไม่ทราบ
นะครับตามพรบตามกฎหมายนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาทั้งหมดนะครับจนกระทั่งเราสามารถรับรถได้เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย200อย่างที่เรียนแล้วว่าการที่เราเนี่ยจะเอารถขยะเนี่ยจะเสนอให้ผู้มีอำนาจเนี่ยนะครับ สั่งพิจารณาเพื่อเห็นชอบให้เข้า
ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่ 2 ครับ รับรองรายงานการประชุมสภา ได้มีหนังสือด่วนที่สุด ที่กท1902ครับ
ที่แล้วเนี่ยทางฝ่ายบริหารและก็ทางสำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ตอบว่ายังไงก็จะส่งนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าลงนามสัญญาวันที่3ติดอยู่ที่ตรงไหนนะครับ
ขั้นตอน 11 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งเราเนี่ยครับซึ่งเราได้มีการวางในขณะแล้วนะครับ ก็ยอมรับว่า เราเนี่ยการศึกษาว่ารถขยะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อ
ท่านผู้ว่าเนี่ยก็สนับสนุนพลังงานสะอาดสนับสนุนให้ใช้วัสดุในประเทศ 60% สามารถทำได้แล้วอย่างประเทศไทยเนี่ยล่าสุดที่ผมดูข่าวก็มีอะไรนะคน นะครับ อันนี้คือรูปก่อนที่เราจะเข้าสไลด์นะครับตอนนี้ทางสำนักงานปปช.ได้ลงพื้นที่เฝ้าระวังโครงการจัดเก็บขยะมูลฝอยกรุงเทพมหานครนะครับ อันนี้มาจากเว็บไซต์ของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับวันนี้ก็เลยต้องเอาเรื่องนี้เข้าสู่สภากรุงเทพมหานครเนื่องจากมีผู้ที่กำลังติดตามเรื่องนี้ทั้ง 50 เขตแล้วก็รถขยะเป็นรถที่วิ่งอยู่ทั้ง 50 เขตนะครับจึง ต้องตั้งกระทู้ด่วนนะครับต้องขออนุญาตท่านประธานนะครับไปที่สไลด์เลยครับ สไลด์ต่อไปครับ ประเด็นที่จะต้องสอบถามวันนี้คือโครงการเช่ารถเก็บขยะมูลฝอยพลังงานไฟฟ้านะครับเรากล้าตอบเลยว่าพลังงานไฟฟ้าเนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยทางฝ่ายบริหารได้แจ้งชัดเจนแล้วว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าเลยสอบถามต่อนะครับว่าวงเงินงบประมาณ 3,993,761,463 บาทเนี่ยเป็นมูลค่าที่ไม่น้อยเลยนะครับเกือบ 4,000 ล้านบาท ถ้าอาจจะมองว่า 4,000 ล้านน้อยนะครับถ้าลองเทียบดูนะครับถ้า 1% ของ 4,000 ล้านเท่ากับ 40 ล้านนะครับไม่น้อยเลยนะครับเยอะมากนะครับ ถูกลอตเตอรี่5ใบยังไม่พอเลยนะครับ วันนี้นะครับก็เลยมาสอบถามว่าจะแล้วเสร็จตามจุดประสงค์เมื่อไหร่อย่างไรนะครับ
ที่เป็นครั้งแรกที่เราจะมีการดำเนินการอย่างนี้ก็เป็นการดำเนินการต่อเนื่องมาโดยตลอดก็มีรายละเอียดค่อนข้างมากเลยขอให้ท่านรองจักรพันธ์ รองผู้ว่าราชการรับผิดชอบสำนักสิ่งแวดล้อมช่วยกรุณาชี้แจงในรายละเอียดครับ
ตอบคำถามข้อแรกนะครับขออนุญาต สรุปแผนการจัดหารถขยะนะครับไฟฟ้าของกรุงเทพมหานครก่อนจะได้ไหมฮะ เพราะเนื่องจากว่าทำสไลด์มานะครับจะได้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นขอสไลด์ครับ เนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครนะครับ เราเนี่ยต่อหน้าต่อไปเลยครับ ได้มีการเช่ารถขยะทั้งหมดเนี่ย 1,563 คัน แต่จำนวนนี้นะครับจะเป็นรถขยะที่หมดสัญญา ในปี 2567 เป็นต้นไปเนี่ยจำนวน 842 คันนะครับ ระยะเวลาที่หมดสัญญานั้นก็คือตามสไลด์นะครับทั้งหมดจะมีอยู่ 9 งวดนะครับรวมแล้วคือ 842 คันนะครับที่จะหมดสัญญา กรุงเทพมหานครนะครับจึงได้ขอตั้งงบประมาณเมื่อปี 2500 นะครับ 66 เนี่ยจำนวน 3,000 กว่าล้านนะครับเพื่อเป็นการเช่ารถขยะต่อนะครับแต่ในกรณีการเช่าครั้งนี้นะครับจะเป็นการเช่ารถไฟฟ้านะครับสไลด์ที่ 2 ครับ หน้าที่ 2 สไลด์ที่ 2 นะครับ สไลด์ที่ 3 ฮะ ถัดไปฮะ สไลด์ถัดมาเนี่ยนะครับเป็นแผนนะครับ ของการส่งรถเพื่อนำมาใช้ในกรณีรถใหม่ จะเห็นได้ว่าสไลด์แรกนี่นะครับเป็นวันที่รถเนี่ยหมดสัญญาของแต่ละงวด ตามแผนนี่นะครับถ้าเมื่อไหร่นะครับรถหมดสัญญาแล้วเนี่ยวันถัดไป จะต้องมีรถขยะเนี่ยนะครับเข้ามาทดแทนรถขยะนะครับที่สัญญาเช่าเนี่ยหมดลงจะเห็นได้ว่านะครับสไลด์แรกเนี่ยรถขยะสัญญาเช่าเนี่ยหมดวันที่ 22 ธันวาคมนะครับเพราะฉะนั้น
ร้องจะไปร้องกับเหล็กไม่มีคุณภาพหรือเหล็กด้อยสเปคเหรอครับไม่ใช่ถูกไหมวิธีการจัดจ้างจ้างเหมา TOR ของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราไม่ได้ซื้อรถนะดังนั้นเนี่ยคุณต้องมองถึงคุณภาพของวัสดุเป็นหลักว่าได้ประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่ลงไปถึงว่าปูนเท่านี้เท่านี้นี้มันผิดผมว่าเรามาผิดทางนะครับดังนั้นเนี่ยจากผลิตภัณฑ์ ของรถไฟฟ้าที่เสนอได้เราสามารถผลิตได้เองในประเทศไทยก็มีแล้วนะครับไปสไลด์ต่อไปครับ
โดยรวมแล้วมีนะครับส่วนในกรณีเอกสารรายละเอียดเนี่ยนะครับผมจะให้สำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำมาให้นะครับเพราะรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ยืนยันว่ามีนะครับตามที่ท่านเนี่ยได้กรุณาสอบถามมาครับขอบคุณมากครับ
จะเอารถจดประกอบแล้วมันไม่เป็นธรรมต่อผู้ใช้งานเนี่ยมาทำเนี่ยมันอาจจะเกิดการดัดแปลงแล้วก็ทำให้ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้กันแล้วครับส่วนใหญ่มีแต่ประเทศด้อยพัฒนาที่เขาทำกันนะฮะดังนั้นเนี่ยก็ควรจะเลือกรถที่มีคุณภาพมีทั้งทั่วโลกมีหลากหลายประเทศที่เขาทำกันนะครับ แล้วก็ เข้าสู่คำถามสุดท้ายนะครับก็คือว่า การเตะถ่วงหรือยื้อ
ขอโทษนะจัดเช่าเนี่ย รถขยะชุดนี้นะครับ อำนาจการเซ็นเป็นของผม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่ามีการถ่วงเวลาไหม ก็มีคนมาคุยกับผมเหมือนกันว่าขณะนี้เหมือนกับว่ามีการถ่วงเวลาอยู่ ถ้าถามถึงตัวผมเองแล้วผมไม่เคยถ่วงเวลา แต่ถามว่ามีคนถ่วงไหม ผมก็ยืนยันว่า ลักษณะการทำงานเนี่ยมีความล่าช้าจริง เพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ย ตั้งงบประมาณมาตั้งปี 2566 นะครับผ่านมาแล้วเนี่ยปีหนึ่ง เราจะขึ้นเว็บไซต์ ท่านก็สามารถที่จะไปเข้าวิจารณ์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านนั้นเนี่ยเคยรับราชการอยู่ที่กรุงเทพมหานครด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตที่จะเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับถ้าถามผมแล้วเนี่ยผมรับไม่ได้ ถ้า
นะครับซึ่ง ในที่ประเด็นสะพานที่ท่านสกได้ตั้งกระทู้มาก็จะอยู่ในระหว่างการจัดซ่อมครับก็ในปี 67 นี้ก็คือเพชรเกษม 48 เพชรเกษม 54 นะครับส่วนสะพานที่อยู่ในความรับผิดชอบกรมทางหลวง3แห่งเราได้ทำหนังสือไปแจ้งกรมทางหลวงนะครับให้เข้าดำเนินการจัดซ่อมครับ ลอยข้ามถนนตรงเพชรเกษม 48 เพชรเกษม 54 เนี่ยเกิดจากเหล็กเป็นสนิมแล้วก็ดันให้กระเทาะทำให้ปูนแตกกระเทาะออกมานะครับวิธีการซ่อมแต่ว่าเราที่เราไปสำรวจมาโครงสร้างสะพานลอยยังมีความมั่นคงแข็งแรงนะครับยังใช้งานได้อย่างปลอดภัยอยู่นั้นวิธีการซ่อมลักษณะเนี่ยเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไป สไลด์ถัดไหมฮะ ก็จะมี4ขั้นตอนคือขั้นตอนแรกเราต้อง ก็กระเทาะสกัดผิวเนื้อคอนกรีตให้ถึงตัวเหล็กนะครับเอาเนื้อคอนกรีตที่ไม่ดีออกนะครับแล้วก็จะเห็นแนวเหล็กเสริมแล้วสำรวจเหล็กเสริมว่าเหล็กเสริมตรงไหนที่มีความเสียหายขัดสนิมออกนะครับถ้าเหล็กเสริมมีความเสียหายก็เสริมเหล็กเพิ่มเติมเข้าไปนะครับหลังจากนั้นก็มีการเคลือบ สารกันสนิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กเสริมใหม่รวมถึงเหล็กเสริมเก่าด้วยและสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายก็เทปิดด้วย High Strength Mortar หรือคอนกรีตกำลังสูงครับ
นะครับจริงๆก็มีโอกาสได้พูดคุยกับฝ่ายบริหารไปตั้งแต่ตอน สิ้นปีแล้วแต่วันนี้ก็เพิ่งได้คิวกระทู้สดก็ขอใช้โอกาสนี้นะครับโอเค เริ่มเลยครับสไลด์ถัดไปครับท่านประธานครับ เผื่อท่านไม่ทราบนะครับแยกนาหลวงเนี่ยถือเป็นบริเวณไข่แดงของเขตทุ่งคุอยู่บริเวณถนนประชาอุทิศจริงๆจะเรียกว่าตัดกับพุทธบูชาก็ได้ในทางเทคนิคนะครับ ก็คือใจกลางเลยนะครับซึ่งในทุ่งคุเนี่ยจะมีกลุ่มอยู่อย่างที่ท่านเห็นชื่อว่าแจ้งข่าวสารราชบูรณะประชาอุทิศทุ่งคุนะครับซึ่งก็อยู่2เขตกับเขตท่านสวัยด้วยขออนุญาตเอ่ยนามนะครับก็ ทุกวันครับพวกผมก็จะได้รับ notification tag นะครับเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็น ไฟขยะถนนหนทางแสงสว่างน้ำประปาแต่หนึ่งในกระทู้โทษครับแต่หนึ่งในโพสต์ที่ได้รับแจ้งมากที่สุดก็คือแยกนาหลวงบริเวณนี้ ในอดีตเนี่ย
ได้ค่ะได้
โอเคได้โอเคอ่ะพร้อมนะคะ
สามถ่ายรูป
โอเค โอเค ได้แล้วได้แล้ว
นอกจากใจร้อนแล้วยังขับอีกนอกจาก
พูดนะ